ยูปากแดงกว่าไออีก
อือฮึ
มินยงมินยงทำไมต้องทาปาก ทำไมยูต้องทาปาก ยูซื้อลิปที่ไหน ยูยูซื้อลิป
ที่ เซเว่น
ฮะ
เซเว่น
อะไรนะ
เซที่เซเว่น
โอเคโอเคโอเคเซเว่น
เซเว่น เซเว่น
<laughs> พูดใหม่ว่าเซเว่น พูดใหม่เซเว่น
เซเว่น
โอเค ห้า เอ้าอยู่ดีๆมาอ้าวคืออะไร อ่ะคุยนิดนึงนะครับหลังทำเลสิก มินยงมีคนอันยองอยู่
안녕
อันยองนี่มีคนอันยองสวัสดีเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่างนี้ด้วยสวัสดีครับโอเค หมวกมินมินยงสวยไหมครับ หมวกมินยงสวยไหม สวยมาก
<laughs>
ที่จริงมินยงจะใส่อีกอันนึงอันนี้
อันนี้
อะไรนะอันนี้อันนี้ <laughs> มินยงจะใส่อันนี้ฮะแต่ว่าผมไม่ให้ใส่มันไม่สวย
<laughs>
มันไม่สวยเห็นไหม
ขโมย
ฮะขโมยเหมือนขโมยเหรอ
<laughs>
<laughs> ยูดีเหมือนขโมยบ้าหรือเปล่ายูแหละเหมือนขโมยไม่ใช่ไอเหมือนขโมย ยูต้องขยับไปทางนู้นหน่อย
ครับ
ยูต้องขยับไปทางนู้นหน่อยโอเค
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ อืม เริ่มแบบมีชั้นมียศนะฮะเดี๋ยวนี้คือแบบ อ่า แบบนั่งเสมอกันไม่ได้นะฮะต้องนั่งข้างหลัง <laughs> อ่ะ อันนี้คือหลังจากการทำเลสิกนะครับเมื่อวานผมไปทำเลสิกมา ที่รพยันฮีนะครับหลังการทำเลสิกแล้วก็เนี่ยผมสามารถที่จะ อ่านนะครับแม้ว่า อ่า วันเดียวนะครับหนึ่งวันหลังการทำเลสิกจะไม่ได้ทำให้ผมเห็นชัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ตาผมในการที่ผมไม่ต้องใส่แว่นและผมมองเนี่ยความชัด ประมาณ ผมรู้สึกว่าประมาณน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆใดๆก็คือ เวลาออกแสงออกอะไรเนี่ยก็จะต้องใส่นี้หน่อย นี่นะครับอันนี้แว่นพี่วูดดี้อะไร <laughs> ยู
<laughs> ร้อนมากร้อนมาก
ยูไม่ ยูไม่ได้ช่วยอะไรไอเลยแล้วยูก็มานั่งหัวเราะไอขยับเข้ามาใกล้ๆไอหน่อย ขยับมา นี่นะครับ ไม่มีแว่นแล้วหล่อขึ้นเลยขอบคุณพี่ดีมากนะครับผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าถ้าถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับอันนี้นะครับ เป็นคนตาโตนะครับแก้มยุ้ยเป็นมานานแล้ว ก็จะพูดใดๆก็คือจะพูดให้ฟังนะครับจากการที่ได้ไปทำเลสิกมาที่โรงพยาบาลยันฮีดีมากเลยนะครับคุณหมอให้คำแนะนำดีมากและมีคนถามผมเรื่องราคาในการทำนะครับรายละเอียดข้อมูลอะไรต่างๆของการทำเลสิกที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับถ้าเป็นทำสองข้างเลยนะครับของผมอะทำสองข้างเลยนี่นะครับทำเลสิกสองข้างนะครับถ้าเป็นคนไทยนะครับราคาคนไทยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับสองข้าง สองข้างนี้ นะครับแล้วก็ แต่ว่า ใดๆคือความใจดีของโรงโรงพยาบาลยันฮีนะฮะรอพอยันฮีเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขามีโปรด้วยนะครับโปรโมชั่นของการทำเลสิกเนี่ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือน สิบเดือนก็ตกเดือนละประมาณ สี่พัน บาทไหมสิบเดือน ใช่ไหมครับประมาณสิบเดือนก็น่าน่าจะประมาณนั้น นะครับแล้วก็อย่างผม อย่างผม ทำเลสิกเนี่ยนะครับผมเลือกที่จะนอนโรงพยาบาลยันฮีผมเลือกที่จะนอนที่นั่นเลยเพราะว่าเพราะว่าการเดินทางตอนเช้าเนี่ยนะครับหลังจากที่ หลังจากที่ทำเลสิกเสร็จแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราจะต้องไปพบอาจารย์หมอนะครับเพื่อตรวจผลของการทำเลสิกว่าเป็นยังไงบ้างของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะที่จะผลเป็นที่น่าพอใจนะครับคือตอนนี้ตาขวาของผมเนี่ยค่าตาเนี่ยคือศูนย์เลยนะครับศูนย์เลยก็คือตาปกติมากค่าสายตานี่คือศูนย์เลยครับดีมากจะมีแต่ตาซ้ายที่มันมัน มีแผลนิดหน่อยนะครับจากหลังจากการการทำนะครับได้ความยาวอาจารย์หมอบอกว่าได้ความยาวเป็นกำไรมาห้าสิบ <laughs> ได้ความยาวเป็นกำไรมาห้าสิบแต่ว่า เดี๋ยวหลังจากที่พักฟื้นนะครับไม่เกินหนึ่งเดือนไม่เกินหนึ่งเดือน ก็จะก็จะดูชัดก็จะดูชัดทั้งสองตาเลยนะครับที่จริงตอนไปทำเนี่ยผมกังวลมากผมไม่ได้กลัวอะไรเลยคำว่าผ่าตัดเนี่ยมันดูกลัวนะฮะแต่มันคือการ เขาใช้คำว่าอะไรนะเขาไม่ได้บอกผ่าตัดดวงตาเขาบอกว่า <laughs> ห้องห้องแก้ไข <laughs> ใช้คำว่าแก้ไข นะครับ โปรใดๆทั้งหมดนะครับถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับน้องก้อยเลขาได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ยังช่วยกันทำงาน <laughs> ขอบคุณน้องก้อยมากเลยนะครับนะฮะปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เพจยันฮีโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงามหรือโทรหนึ่งเจ็ดสองสามผมเล่าผมเล่าประสบการณ์การทำเลสิกก่อนก่อนทำเนี่ย ผมกลัวมาก <laughs> ผมกลัวเจ็บเพราะผมได้ยินคำว่ายิงเลเซอร์เข้าตา เอาแล้วชิบหายแล้วกูยิงเลเซอร์เข้าตานะฮะมันจะต้องเจ็บมากๆแน่นอนเพราะว่าจุดที่บอบบางที่สุดของคนเราเนี่ยมันก็คือ เนี่ย ยูไม่ช่วยไอทำงาน <laughs> ยูยูมานั่งไอกินบ้าง
อ๋อ
<laughs> ยู ยูยูมานั่งแล้วยูก็กินขนมเอามาขนมก็ขนมไอยูไม่เห็นขอไอเลย
อ่า
ยูก็กินของไอ ป๊อกกี้นะฮะ ตอนแรกซื้อมาให้บอกว่าไม่กินสุขภาพไม่ดี อะไรนะกินไม่ดีอะไรนะป๊อกกี้คือกินไม่ดีอะไรนะ
ไม่ใช่ขนม
ขนมทำไมนะ
อ้วน
อ้วน <laughs> ยูยูออกกำลังทุกวันยูจะอ้วนอีก ค่าพักนะครับค่าห้องพัก หนึ่งพัน บาทห้องที่ผมนอนเมื่อคืนนี้ครับที่ผมถ่ายตอนที่ผมทำเลสิกเสร็จแล้วผมให้มินยงดูยาให้คือเมื่อวานนะครับหลังทำเลสิกก็จะมียาให้ทานนะครับเป็นยานอนหลับกับยาแก้ปวด นะครับยานอนหลับกับยาแก้ปวด ก็แกล้งมินยงฮะให้มินยงอ่านถึงจะดูว่าเขาอ่านภาษาไทยถูกไหมเขาก็อ่านได้กระท่อนกระแท่น <laughs> ไม่รู้ว่าหยิบยาให้กินถูกหรือเปล่า <laughs> เสียใจจังค่ะไปทำมาแล้วอ่ะทีนี้ก็จะมีปัญหานะครับว่า เลสิกเนี่ยไม่ใช่ไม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 ่ใช่ว่าจะสามารถทำได้ทุกคนนะครับต้องไปวัดก่อนต้องไปวัดค่าสายตาก่อนต้องไปวัดความหนาของกระจกตา นะครับวัดว่าตาสั้นเท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่ผมฟังจากอาจารย์หมอรู้สึกว่าพันสองหรือสองพันผมจำไม่ได้นะครับข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยที่จะยังจะสามารถทำเลสิกได้ถ้าสั้นไม่เกิน เท่าไหร่ นะครับคร่าวๆ สามหมื่นแปดพัน นะฮะบวกลบคูณหารข้อมูลไม่เป๊ะนะครับสอบถามข้อมูลตามแอดเลยนะฮะผมทิ้งให้มี ไลน์ แอดด้วยนะครับแล้วก็มี Facebook แฟนเพจนะครับยันฮีโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงาม และ ใดๆคือบอกเลยไม่เจ็บ ไม่เจ็บความกลัวเยอะกว่าความเจ็บ ความกลัวเยอะกว่าความเจ็บเยอะมากเลยครับความกลัวเยอะกว่าความเจ็บเยอะมากคืออะไรพยักหน้าคืออะไร นี่คืออะไร <laughs> อยู่อยู่เข้าใจที่ไอพูดเหรอ
ยอม
ฮะ
ยอม
ยอมคืออะไร
เข้าใจเข้าใจ
โอเค <laughs> แล้วทำไมยูนั่งเสมอไอไม่ได้ยูต้องไปนั่งข้างบนเดี๋ยวนี้ยูแบบถือยศถือศักดิ์เหรอ ยูเป็นคนถือยศถือศักดิ์ใช่ไหม <laughs> ใครเลือกหมวกให้ยูใส่
อืมอะไร
ใครเลือกหมวกให้
อันนี้
อืม
เพื่อนให้ของของขวัญให้
สวยไหม
สวยกว่าสวย
<laughs> นะฮะ อ่ะแล้วต่อไปอีกนะฮะ ต่อไปอีกเมื่อกี้ผมพูดเรื่องอะไรแล้วนะผมพูดเรื่องอะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไอพูดเรื่องอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้ไอพูดถึงไหนอ๋อความกลัว
ตัว
ความกลัวเยอะกว่าความเจ็บ ความกลัวเยอะกว่าความเจ็บ นะครับความกลัวเยอะกว่าความเจ็บคือไปทำจริงๆแล้วไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยแล้วอาจารย์หมอใจดีมากพูดดีมาก ดูแลดีมากนะครับเวลาเข้าห้องเซ็นเซอร์ตอนที่มันต้องยิงเซ็นเซอร์นะครับเขาจะมีจุดให้เรามองจะมีไฟสีเขียวๆให้เราเล็งเหมือนเราเล็งปืนนะครับแค่ใช้เวลาแค่ข้างละสิบห้าวินาที สิบห้าวินาทีนะครับสิบห้าวินาทีในการ ทำเลสิกข้างละสิบห้าวินาทีแค่มองจ้องมองเฉยๆเนี่ยเหมือนเราเล็งปืนนะฮะไม่ให้ขยับเพื่อให้ไม่ให้ผลเลเซอร์มันที่มันยิงเข้าตาเราเนี่ยมันคลาดเคลื่อนและไม่เจ็บเลยไม่มีความเจ็บเลยตอนยิงเลเซอร์ไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับจะเจ็บจะเจ็บบ้างรู้มีความรู้สึกบ้างตอนที่เขาเอาเครื่องมือที่เราจะต้องถ่างตาเรานะครับช่วยถ่างตาเราเพื่อให้มันมันนิ่งนะฮะแล้วยิง เข้าไปได้กลิ่นเหมือนกลิ่น กลิ่นย่างกุ้งอ่ะ <laughs> ได้ได้แต่กลิ่นได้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 กลิ่นกลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนขนไหม้นิดเดียวเองนะครับ เลเซอร์เออเลเซอร์ไม่ใช่เซนเซอร์เอาเลเซอร์ <laughs> เอาฉันพูดว่าฉันพูดว่าเลเซอร์หรือเซนเซอร์ เลเซอร์ยิงเลเซอร์ไม่ใช่ยิงเซนเซอร์เซนเซอร์นั่นคือแบนใช่ไหม <laughs> ขอโทษ ก้อยฉันพูดว่าอะไร ยูเมื่อกี้ไอพูดว่าอะไรเลเซอร์ใช่ไหม
เลเซอร์ใช่ครับ
เลเซอร์หรือเซนเซอร์
เซนเซอร์อ๋อจำไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะช่วยมานั่งอยู่ข้างหลัง อ่าเลเซอร์นะครับ <laughs> ไม่เจ็บ แล้วใช้เวลาอยู่ในห้องที่ทำอ่ะไม่ถึงสิบห้านาที สิบห้านาทีครับแล้วใดๆ เนี่ยเขาถึงบอกโบราณเขาถึงบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าหนึ่งมือทำเองนะครับสิบปากว่า สิบปากว่าไม่เท่ากับเราทำเองนะครับคนก็ขู่ผมใหญ่เลยเนี่ยทำเสร็จแล้วเอ่อทำเสร็จแล้วเนี่ยนะมันจะมีอาการปวดนะแต่ว่าอันนี้ว่าไม่ได้นะครับมันแล้วแต่แต่ละคนว่าความความตื้นลึกของ เอ่ออะไรนะฮะของตาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนแผลเยอะบางคนแผลน้อยบางคนอักเสบบางคนไม่อักเสบนะครับอาจจะมีบางเคสที่ที่ต้อกระจกตาบางหรือว่าอะไรเนี่ยนะขอบตาบางหรืออะไรที่มันจะเจ็บหน่อยที่ถ้ามันต้องถ่างเยอะนะครับมันก็จะอักเสบ หน่อยแต่สำหรับผมโชคดีคือผมเป็นคนตาหนา <laughs> คือผมเป็นคน ตาหนานะครับก็เลยไม่ ไม่ได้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 เจ็บมากก็มีคนบอกว่าเนี่ยเอ่อสามชั่วโมงหลังการทำเลสิกนะครับหลังการยิงเลเซอร์เสร็จแล้วอ่าสามชั่วโมงเนี่ย ก็จะมีอาการเคืองตาเหมือนมันมีเม็ดทรายยุกยุกยิกยิกผมก็รอนะฮะว่าเมื่อเมื่อไหร่ยาชามันจะหมดเพราะว่าตอนที่เขาทำนะฮะเขาจะมีหลอดยาชา เอายาชาให้หยดยาชานะครับสองครั้ง ก็ชาจริงๆแล้วฮะไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะเขาเอาเครื่องมือมาเปิดแผลเปิดกระจกตาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกิน อ่ากินป๊อกกี้แท่งเดียวกันแต่ปลายคนละข้างอะไร <laughs> โอนโอนสองร้อยอะไรวะแต่ปลายคนละข้างคืออะไรวะ นะฮะ ที่ออสเตรเลียเขาทำทีละข้างอ๋อครับแต่ว่าผมทำทีเดียวสองข้างเลยก็แล้วอะไรกัน เมื่อกี้พูดถึงว่าพอทำเสร็จก็มีคนบอกว่าเอ้ยมันจะเจ็บหน่อยนะมันจะแสบมันจะเหมือนกับว่ามีเม็ดทรายเข้าตาก็ปรากฏว่าห้องผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะหลังผมทำเสร็จแล้วผมก็นอน ผมก็นอนพักตาแล้วผมก็กิน ยาที่เขาจัดให้นะครับยาแก้อักเสบยานอนหลับยาแก้ปวดก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับทั้งคืนคืนนั้นก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่านี่มากแต่ถามว่าตอนนี้ มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมไม่รู้สึกอะไรเลยไหมอย่างนั้นก็โกหกครับไม่ใช่มันก็ยังมีความรู้สึกแบบ แป๊บๆนิดหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะตาซ้ายที่หมอบอกว่ามันอักเสบนิดเดียว นะฮะแผลมันแผลมันไม่เรียบเหมือนตาขวาแต่ตาขวานี่โอเคดีมาก perfect มากนะครับก็ไปไหนก็ยัง ใส่แว่นพี่วูดดี้อยู่ใดๆต้องขอบคุณพี่วูดดี้ด้วยนะครับ อืม ใดๆคือข้างหน้าก็อธิบายข้างหลังก็กินไม่หยุดก็ขอบคุณแว่นกันแดดจากพี่วูดดี้ไอ้น่ารักไหม
<laughs>
ยูลองใส่อันนี้หน่อย
ผม
ลองใส่แว่นกันแดดนะเอาอันนี้ออก เราก็ยื่นหน้าไปอ่ะเขาอยากดูอยู่ อ่ะไอหลบให้อ่ะ ดูดิน่ารักปะแว่นกันแดด <laughs> อยู่ตรงนี้ดิอยู่หันมาตรงนี้ดิโอเค ดีไหม
ที่
น่ารักปะอยากได้ไหมไอขอให้อันนึง
ครับ
แว่นกันแดดเวลาอยู่ไปข้างนอกแล้วยูจะมองเห็นเหรอยูก็มองไม่เห็น
ไม่โมไม่เห็นไม่ได้
แว่น มองไม่เห็นไหนลองเราไม่ใส่แว่นดิให้เขาดูหน่อย
ครับ
จะไม่มีทางเห็นมินยงไม่ใส่แว่นนอกจากเวลาแกนอน นะฮะอ้าวมาตรงนี้เรามาอยู่หน้านี้ มาออกกล้อง
<laughs> อายมาก
อ้าวงั้นไอไม่คืนแว่นให้ยูนะ ไม่ต้องอายอายบ้าเลยล่ะอ่ะให้เขาดูปิดตา
<laughs>
<laughs> เร็วๆ
อายว่า
อ่ะไอไม่ส่งยูไปซื้อข้าวนะ <laughs> ไหนนี่อันนี้ไม่ใส่แว่น ปิดตา <laughs> ยูเป็นโจรสลัดเหรอยูปิดตาทำไมอ่ะโอเคอ่ะคืนคืนไม่แกล้งไม่แกล้ง คืนครับ อ่า ใดๆคือประทับใจมากนะครับกับการทำเลสิกครั้งนี้ที่โรงพยาบาลยันฮี ใครอยากสนใจลองติดต่อสอบถามได้นะครับโดยเฉพาะที่ดีที่สุดคือเขามีโปรให้ด้วย โปรแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสิบเดือน นะฮะอันนี้คือโปรที่จึ้งมากเท่านั้นเองฮะ สิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตกเดือนละไม่ถึง สี่พัน นะครับ สามพัน กว่าบาทผ่อนได้นะครับรายละเอียดที่เหลือสอบถามเข้ามาเลยที่โรงพยาบาลยันฮีหนึ่งเจ็ดสองสามผมคงไม่อธิบายทั้งหมดเพราะผมไม่ใช่แพทย์นะฮะแต่ถ้าโทรไปแพทย์จะให้คำแนะนำดีมากอาจารย์หมอน่ารักมากหลังจากทำเสร็จแล้วห้ามนู่นห้ามนี่อะไรนะครับเช่นก่อนทำห้ามฉีดน้ำหอมอะไรไปที่มันจะเป็นแบบมีกลิ่นมีสารระเหยอะไรแบบนี้นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ใส่เสื้อที่มันเวลาที่เราจะถอดอาบน้ำ อ่ามันจะได้ไม่ต้องไปโดนแผลไม่ต้องไปโดนแผลที่ตาเวลาหยอดตาก็ให้เหลืออย่างนี้นะครับผมไม่สามารถ ล้างหน้าได้เป็นเวลาเจ็ดวันนะครับไม่สามารถให้น้ำเข้าตาได้ <laughs> ไม่สามารถให้น้ำเข้าตาได้เป็นเวลาเจ็ดวันอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เลยก็จะอาบน้ำได้ตั้งแต่คอลงมาเนี่ย อันนี้ก็คือข้อมูลที่กลัวไปก่อนก็คือว่ามีคนบอกว่า ยูทำเลสิกอ่ะเอออย่างแกล้งแกล้งน้องก้อยนะเลขาบอกว่าพี่เอกถ้าพี่เอกทำเลสิกอะพี่เอกรับงานไม่ได้หนึ่งเดือนนะพี่เอกทำอะไรไม่ได้เฮ้ยก้อยถ้าทำงานไม่ได้หนึ่งเดือนพี่ไม่ทำ <laughs> พี่ยังไม่ทำนะถ้าแบบหนึ่งเดือนแล้วทำเลสิกแล้วทำอะไรไม่ได้เลยไม่เอาพี่ไม่ทำงั้นก็ปล่อยให้ใส่แว่นอย่างนี้ไปก่อนพอไปคุยอ๋อไม่ใช่หนึ่งเดือนคือข้อปฏิบัติบางอันบางกิจกรรมที่เราสามารถเอ่อที่เรายังไม่สามารถทำได้เท่านั้นเองหลังจากการทำเลสิกเช่นเล่นน้ำออกกำลังกายนี่ไม่ได้นะครับเหงื่อเข้าตาไม่ได้ช่วงเจ็ดวันเนี่ยเจ็ดวันอันตราย <laughs> พูดถึงเหมือนเหมือนเทศกาลเลยเจ็ดวันอันตรายนี่ไม่ได้เลยครับต้องดูแลความสะอาดเป็นพิเศษเพราะว่าแผลมันยังสดใหม่อยู่นะครับก็ต้องหยอดตามินยงดีมากน่ารักมากฮะมินยงหยอดตาเป็นมินยงยูหยอดตาให้ไอหน่อยได้ไหม
はい
น้ำตาเทียมอยู่ไหน
น้ำตา
น้ำตาเทียมอยู่เนาะยูเอาน้ำตาเทียมมาไปไว้ไหน รู้ไหมอันไหนน้ำตาเทียม น้ำตาเทียมอันไหน
อันนี้
ไม่ <laughs> อันนี้มันอันนี้มันยาแก้อักเสบ
อ่า ครับครับ
อยู่ ไอจะไว้ใจอยู่ได้ไหมเนี่ย อืมเลือกคนดูแลก็เลือกได้ดีมากนะฮะ เอาก็หนูเป็นคนบอกพี่ว่าถ้าทำเลสิกแล้วอ่ะ อ่าหนึ่งเดือนทำอะไรไม่ได้หนูพูดกับพี่อย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็กลัวพี่บอกเอาก้อยเงินที่ไม่ทำแล้วนะหนึ่งเดือนที่ไหนแล้วไม่ใช่ฮะ หลังวันเดียวหนึ่งวันทำกิจกรรมได้ปกติเลยเพียงแต่ว่าถ้าต้องไปเจอแดดอะไรเงี้ยต้องถนอมสายตาก็ใส่แว่นกันแดดนะครับแต่แว่นกันแดดนะครับแต่แว่นกันแดดเป็นแว่นที่ไม่มีค่าสายตานะครับ ถ้ามาหาหน้าเด็กมากค่ะขอบคุณครับต่อไปก็คงเด็กอย่างนี้ตลอดไปแล้วฮะตาโตด้วยแต่ก่อนถ้าแบบถอดแว่นตาตาก็จะอย่างนี้เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับมินยงเอาปลายปลายหลอดทิ่มตา <laughs> อ่ะ ยูจะหยอดตาให้ไอ ทำยังไงอะ มินยงเตรียมวางยาให้กำลังใจไม่ใช่ถากถางอ่ะโอเค
หนึ่งหนึ่งสองสาม
เบาๆ ข้างนี้กัน
หนึ่งสองสาม โอเค
ได้อยู่ ปิดปิดให้ไอด้วย เขาก็จะมีน้ำตาเทียมมาให้นะครับหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องแบบนี้เลยครับนี่แบบนี้น้ำตาเทียมนะครับของโรงพยาบาลยันฮีดูแลดีมาก
ได้ดี
ประทับใจสุดๆเลยบอกเลยทำเลสิก ไม่เป็นเหมือนที่คาดคิดไม่เป็นเหมือนที่กลัวเลยครับชีวิตใช้ง่ายมากคนที่ไม่ใส่แว่นจะไม่รู้นะครับว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่คนใส่แว่นต้องเผชิญ โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ต้องใส่แมสเนี่ยคือ ฝ้า ขึ้นขึ้นกระจกตาบ่อยมากเหมือนอยู่ในที่เย็นๆเหมือนอยู่ในที่แบบ เย็นๆแอร์หนาวๆแล้วออกไปข้างนอกฝ้าขึ้นขึ้นแว่นอะไรเงี้ยเหมือนผมไปออกรายการเนี่ยผมจะรำคาญมากเพราะว่าเวลาใส่แมสแล้วหายใจอ่ะ เอ่อฝ้ามันขึ้นแว่นนะฮะมันก็ทำให้มองไม่เห็นคุยไปก็มองไม่เห็นอะไรนะฮะ ห้ามขำเยอะด้วย <laughs> ห้ามขำเยอะแล้วเดี๋ยวอีกห้านาทีมินยง
ครับ
อีกห้านาทีหยอดอันนี้อันนี้เป็นยา แก้อักเสบอันนี้ยาแก้อักเสบ
อีกห้านาที
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงห้านาที อันนี้หยอดไปแล้วอันนี้ไม่ต้องแล้วขอบคุณมาก แล้วเขาจะมีที่ครอบตาให้นะครับ อันนี้คือที่ครอบตาที่ใส่เหมือนไอ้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 มดแดง นะฮะ นี่ครับ จะมีฝาครอบตาให้นะครับ สายตาสองข้างเท่ากันไหมไม่เท่ากันครับ ไม่เท่ากันประมาณห้าร้อยครับผมอยู่ที่ห้าร้อยค่าสายตาผมอยู่ที่ประมาณห้าร้อยมีเอียงด้วยนะครับแต่มันเป็นมันเป็นค่าสายตาที่ไม่เกินนะครับ ตอนนอนต้องครอบตากันหลับแล้วขยี้ตาใช่ครับพี่ ดารณีนี่ครับเขาจะมีอันนี้มาให้ครับ อันนี้ครอบครับ ก่อนนอนเดี๋ยวผมก็ครอบอย่างนี้เหมือนไอ้มดแดง อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็นอนยูขำอะไร <laughs> you you ไม่ช่วย I แล้ว you ก็คืออะไร you I I ให้ you มาช่วย I อ่ะ you ไม่ช่วยนี่ครับจะมียามาให้ครับแบบนี้เราก็ทาน อันนี้เป็นเป็น เอ่อวิตามินนะครับบำรุงร่างกายแล้วก็ ยานอนหลับแต่ยานอนหลับผมคงไม่ใช้แล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้ปวดอะไรเลยมันไม่ได้ปวดเลยฮะมันไม่ได้ปวดเลยแค่ออกไปไหนก็ตอนนี้ต้องหยอดตาบ่อยไหมดีมากครับคำถามนี้ดีมากน้ำตาเทียมหยอดทุกหนึ่งชั่วโมงครับ น้ำตาเทียมหยอดแค่ทุกหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็คือหยอด หยอดทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับช่วงแรกเพราะว่าทำตาใหม่ๆตามันจะแห้งแล้วมันจะเคืองนะครับ ตามันจะแห้งแล้วมันจะเคืองดูฮะตาโตไหม <laughs> ถ้าหนูครอบหนูจะเหมือนแมลงวันไหม หนูไม่เหมือนก้อยแต่พี่เหมือนมากนะฮะ ติดต่อสอบถามไปที่ยันฮีนะครับจึงมากขอบคุณมากรายละเอียดใดๆทั้งหมดอยู่ในนั้นครบห้านาทีหรือยังอ่ะ พี่นัตตี้บอกว่าอยากกินป๊อกกี้
ซื้อ
<laughs> มินยงทำไมยูร้ายอย่างนี้นี่พี่สาวไอนะ <laughs> พี่นัตตี้ได้ยินชัดหรือยัง มินยงบอกว่าไปซื้อ <laughs> คนคน พระพุทธเจ้าบอกว่าคบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นนะฮะมินยงเริ่มเป็นเหมือนผมแล้วนะ <laughs> มินยงบอกว่าซื้อ <laughs> อะไรนะอ่า พี่นัตตี้อยากอยากกินป๊อกกี้ต้องทำอะไรนะ
พี่นาที อืม ต้องซื้อ
ต้องอะไรนะบอกบอกพี่บอกพี่นัตตี้
ซื้อ
ต้องอะไรนะ
ซื้อขนม
<laughs> ซื้อที่ไหนล่ะขอเขาหน่อยไม่ได้เหรอให้เขาไม่ได้เหรอ ให้เขาได้ไหม <laughs> ให้เขาไม่ได้เหรอให้เขาได้ไหม
ได้ครับ
<coughs> ฮะ ใช่แล้วซื้อ <laughs> มินยงร้ายมาก พี่นัตตี้บอกว่าอยู่ร้าย อยู่อยู่แบดบอย <laughs> บอกว่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัตตี้มาแล้วซื้อให้ครับตู้ข้างล่างมีบอกพี่นัตตี้
ได้ ครับ
ทำเสร็จแล้วเห็นชัดเลยใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำเลสิกคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปละผมวันนี้ผมไลฟ์นิดเดียวนะครับเพราะว่ามินยงจะไปซื้อของ อ่า เห็นชัดเลยไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ประมาณแปดสิบเพราะว่าถ้าถ้าตามีอาการอักเสบนิดนึงเนี่ยมันจะยังไม่เห็นชัดแต่มันจะค่อยๆค่อยๆชัดขึ้นมาเรื่อยๆจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความ Full เอช ดี มีอยู่จริงนะครับผมไม่คิดว่าชาตินี้เนี่ยผมจะกลับมามองเห็นชัดโดยที่ไม่ต้อง มองผ่านกรอบแว่นตาแล้วแต่ผมผมมีวันนี้ผมดีใจมากผมขอบขอบคุณยันฮีนะ <laughs> น้ำตาจะไหลขอบคุณขอบคุณยันฮี นะฮะขอบคุณอาจารย์หมอของยันฮีที่น่ารักมากให้คำแนะนำดีดูแลดี service ดีทุกสิ่งทุกอย่างดีนะครับทำให้ผมสามารถกลับมามองโดยที่ไม่ต้องชีวิตไม่ติดกรอบอีกต่อไปแล้วกรอบในที่นี้หมายถึงกรอบแว่นตานะครับกรอบที่นี้หมายถึงกรอบแว่นตาไม่ต้องอีกแล้ว นะครับ น้องไปเยี่ยมไปกินข้าวไปอ้อนคุณแม่ตลอดไม่ได้ไปช่วงทำเลสิกถูกต้องครับถ้าไม่ได้ตามจะไม่รู้ก็คอมเมนต์ไปเลยนั่นแหละเดี๋ยวผมไม่ว่าอะไรแต่เดี๋ยวผมให้ทีมแอดมินเช็คทีหลังนะครับผมตามบล็อกหมดนะครับเจ็บไหมตอนทำไม่เจ็บครับไม่เจ็บ เจ็บนิดเดียวเจ็บครั้งเดียวตอนที่เขาเปิดแผลครับเปิดแผลเพื่อจะยิงเอ่อ เอ่อยิงอะไรนะ เลเซอร์ นะครับต้องยิงเลเซอร์นิดเดียวโรงพยาบาลมารอตอบคำถามทุกคนแล้วถามได้โรงพยาบาลมารอตอบอุ้ยพระอาจารย์ณพันธ์มาพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ณพันธ์สวัสดีพระอาจารย์ไอ
ครับ
สวัสดีครับนมัสการครับ
นมัสการครับ
ดีมาก นะฮะ <laughs> พระอาจารย์ครับน้องนมัสการพระอาจารย์ด้วยนะครับ ไม่ใส่แว่นหน้าเด็กมากใช้เวลานานไหมครับไม่เกินสิบห้านาที ไม่เกินสิบห้านาที นะครับไม่เกินสิบห้านาทีเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยจึ้งตาส สุด นะฮะจึ้งตาสิบห้านาทีภายในสิบห้านาทีเหมือนได้ชีวิตใหม่ดวงตาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตเป็นจุดที่บอบบางที่สุดนะครับผมไว้ใจยันฮีผมถึงเลือกทำเพราะผมไว้ใจเครื่องมือเขาไว้ใจอาจารย์หมอที่นั่น <coughs> ขอบคุณมากๆแพรรี่อยู่ทำฉันอกหักเอ้า <laughs> คืออะไร <coughs> มินยงยิ้มหวานหน่อยเริ่มจะหล่อแล้วหรือสวยดีได้หมดครับทั้งคู่ อืมยังเวเสวติตาที่สูง ทำแล้วทำงานหน้าคอมได้เลยไหมคะทำได้นะครับผมก็ยังวันนี้ผมก็ยังคุยโทรศัพท์ได้แต่ว่า ต้องถนอมสายตาหน่อยเท่านั้นเองอาจต้องใส่แว่นไม่ต้องไม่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 ใช่แว่นที่เป็นค่าสายตานะครับแว่นกรองแสง แว่นแว่นกรองแสงหรือแว่นกันแดดวันนี้ผมใส่แว่นกันแดดถ้าแดดจ้าๆมันจะรู้สึกแป๊บๆนิดนึงนะครับถ้าแดดจ้าๆแบบปึ๊บไปมองเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าตามันยังมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้มันประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โดยความรู้สึกผม <coughs> แต่จึงมากเดี๋ยวผมจะรีวิวหลังจากนี้อีกนะครับสัก อาทิตย์หนึ่งหรือสัก สองอาทิตย์ผลเป็นยังไงจะมารีวิวให้ดูอีกทีแต่ผมบอกว่าประทับใจมากจึงมากไม่ผิดหวังที่ได้ทำเลสิกกับโรงพยาบาลยันฮี รักอาจารย์รักมินยงขอบคุณมากมินยงหยอดตานี้เราจะไปแล้วจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้มินยงหยอดยาฆ่า เชื้อผมอะหยอดเองก็ได้แต่ผมเป็นคนขี้กลัวคือถ้าหยอดก็จะหลับตามันมีสัญชาตญาณฮะฉะนั้นให้คนอื่นหยอดดีกว่า นะครับมาไม่ทันเริ่มต้นพรุ่งนี้มาฟังใหม่เดี๋ยวฟังย้อนหลังได้นะครับข้อมูลทั้งหมดทำแล้วไม่กลับมาสั้นอีกใช่ไหมครับอันนี้อยู่ที่การถนอมดวงตาด้วยนะครับจะทำให้สั้นเลยผมว่าคงยากคงยากแต่มันก็อยู่ด้วยการที่เราเราถนอมสายตาเรามากน้อยแค่ไหนแต่มันไม่ใช่ว่าทำปุ๊บปั๊บสองเดือนสั้นปีหนึ่งสั้นเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับผมคุยกับพี่คนนึงเขาบอกว่าเขาทำมาหลายปีแล้วแต่เขาก็ยังค่าตาเนี่ยวันนี้เจอ พี่คนนึงเข้ามาจากสุราษฎร์นะครับเขาก็มาเช็คนู่นนี่นั่น ทำครั้งเดียวจบหรือต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครั้งเดียวจบพัก ถ้าอยู่ไกลโรงพยาบาลมีที่พักให้นะครับห้องพักคืนละ หนึ่งพัน บาทนอนที่โรงพยาบาลเลยเตียงไม่เหมือนเตียงคนไข้นะฮะเตียงวิวเหมือนคุณนอนโรงแรมที่ผมนอนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับมีอาหารสั่งสามารถโทรสั่งอาหารนู่นนี่นั่นได้ นะครับมีที่นอนให้อย่างดีมีคนเฝ้าด้วยนู่นนี่นั่น นะครับ ห้องพักสามารถนอนได้สองคน นะฮะเลยเวลาหยอดตาแล้วโอเคที่จริงเขาหยอดหยอดหลังห้าคนที่ อ่ะ หยอด
ครับ
เบาๆเบาๆ
หนึ่งสองสาม
โอ้มือหนักมาก
หนึ่งสอง สาม สาม
โอเค thank you นี่ฮะ นี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่มีคำถามผมไปแล้ว ราคาเท่าไหร่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทราคาคนไทยนะครับไปไปถามเรื่องโปรโมชั่นชงโปรโมชั่นกับทางโรงพยาบาลเองมีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือน ด้วยนะครับ ไปละมินยง bye bye
ครับ
ไม่ต้องคุยมาก หิวข้าวแล้วอาจจะพายูไปกินข้าว bye bye ก่อนครับ
ทุกทุกคนกินข้าวให้อร่อยนะครับ
นี่ทุกคนกินข้าวแล้วยูไม่บอกเห็นบอกไอเลยยูบอกคนอื่น
อืม
<laughs> ไปแล้วไปแล้วนะครับ อืม